มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวตรงนี้ค่ะ
นี่นะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยดา จะ
อ่ะนะครับไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ตัวจังเลยอ่ะ
อยู่กับแอดมินลั่นทุ่งสตูดิโอนะครับ
เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อยากใช่
มื้อนี้มาสวนมื้อนี้อยู่สวนอยู่สวน
ตัวอะไรอ่ะ
มาเก็บข้าวโพดนะครับ มากับสลาลูกสาว
ลูกสาว ตอนหนูไม่ได้ไหน
ตอนนี้อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ มาเบิ่งสวนข้าวโพดของของแม่นะครับอยู่บ้านแม่นะครับ เด้อ ข้าวโพดเป็นกำลังพอดีเก็บอ่ะ สลาลงก่อน
คุณไปนางอูน้ำ
ไปบรรยากาศดีลมแห้งๆนะครับมื้อนี้ สีมาข้าวโพดมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งฟักก่อนนะครับ ฟักงามๆเลย
แม่เขาเด็ดเอาบ่
นี่นะครับ กำลังเก็บผักอิหยังเท่านั้น
พักกันแย่
โอ้ผักขะแยงมันนะ
ให้มาเอาเอาให้มาถึงแบบน้ำ
<laughs> โอ้มีผักขะแยงนำ
ฝรั่ง
นี่
โอ้นะครับ
ธรรมศาสตร์
เป็นธรรมศาสตร์นะครับนี่บ่ได้ปลูก
ไม่ได้ปลูกนะหรือมันเกิดเอง
ธรรมชาติล้วนๆเลยเอาทางนี้มากข้าวโพดเฮา เห็นไหม ว่าแกะเบิ้งแกะแกะแกะฟักเบิ้งสักฟักหนึ่งมัน แกะได้บ่เอาฟักยังไงเลย
ก็ได้แกแบบใด
แกะเบิ้งข้างในมัน นี่ แกะเบิ้งข้างใน ถือกล่องกันเลยเอาถือกล่อง ถือท้ายมาหาลุง เออนี่เห็นบ่ เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว
<laughs> เห็นแล้วมันไหม นี่นะครับ อยู่ อยู่บ้านเดือนะครับ แม่มันกำลังตัดอยู่นะครับ นี่คือแกแล้ว เอาไปต้มนะครับ ไปไปย่างก็ได้นะครับเพิ่มพลัง <laughs> แม่นว่าไรอ่อน <laughs> แม่กินนี่
มาไม่ใครเอง โอ้ย
แก้เพื่อระบบแม่ต้น น้องก็แก้ไว้ยัง
หนักเว้ย คือหนักหรอก
พักง่ายๆ
เอ๊ะมันคือเฮเวน แต่มันคือเอียงว่ะ ว่าหนึ่งมาไงกัน
สิบบาทหรอพักหนึ่ง
มันสว่างเลย
ขายฟักละสิบบาทนึง
ขายฟักอ้อสิบบาทฟักหน่อยสามฟักเศร้าแล้ว
สิบบาทนะครับ อืม เต็มทุกเม็ดแกะเบิ้งที่ดีเลย
บู
แกะเบิ้ง งามนะ นะครับ
รับออเดอร์ ไปขาย รับออเดอร์
มันอาจจะ มันอาจจะต้มนะ
รับออเดอร์ไปขายมาต้องทม
ออเดอร์มันอยู่มันต้องทมกันถ้าล่มกับรับออเดอร์ก็ได้นะครับเด้อ
แล้วมีหัวอยู่
มีออเดอร์กันแจ้งมาเลยก็ได้ครับ
อืม เอาไปหางัว
เดินทางเย็นนี้นะครับ ไปก่อน นี่มันยังเพิ่มซุกมันยังดิบ ไปนี่ก็ต้มเลย มีไหมมี แต่มีใหญ่มีหน่อย แค่อันนึงพอเนาะ แล้วล่างนี่แหละตอนนี้มันเม็ดมันเต็มอยู่แล้ว ไรเม็ด เต็มเลย
ไม่เอาไว้ใช้ลูก
ไว้นี่ละเดี๋ยวน้ำมูมัน เอาไว้ต่อไปให้งัว
แม่จักมื้อเจ็ดสิบมื้อบ่
ไล่ไล่ไปหาแม่เบิ่งกำลังตัด
สามเดือน
อันนี้ตัด
สามเดือนค่อยเก็บ เก้าสิบวัน แต่ว่าอั่นปลูกอยู่บ้านลาวไทยมัน
โอ้ฝักใหญ่ๆเลย
มันมักมันบ่มักหนาวเนาะ ข้าวโพดมันบ่มักหนาวมันมักร้อนเจ็ดสิบมื้อก็เก็บ
หวาน
เนาะกินแล้วบ่คือจังหวะ <laughs> กินอีหยังมัน
แม่เรารู้จั่งใดว่ามันแก่ เบิ่งเบิ่งอันนี้
กันนี่เด้
อ๋อ
อ๋อ เนี่ยตัวนี้ยังบ่ทันแก่บ่ตัวนี้
แก่แล้ว
อ๋อมันมันมันขายไปแล้วมันบ่
อืมแก่
อ๋อนี่เบิ่งตัวนี้มัน มันยังเขียวอยู่มันก็ยังอ่อนอยู่กัน
อันนี้บ่ทันแก่
อ๋อ คือบ่บอก แอดมินแนวใด มัน มันสิบ่
ไลฟ์สด
บาง บางเขาเจ้าว่าถ้าข้าวโพดหักแล้วไปต้มเลยมันจั่งสิหวาน
อืม <laughs>
ถ้าข้ามคืนไปมันจั่ง
ไลฟ์สดเลยนะครับรวดเร็วทันใจดีนะครับ
คัน ข้า ข้ามคืนไปมันจั่งสิ อั่น มันบ่แซ่บเพราะว่า
พุ่นไปเก็บผักขะแยงพุ่นอัน
พอแล้ว
ไปทำท่าเก็บ
ผักใหญ่ๆนะครับมื้อนี้มาอยู่สวนข้าวโพดนะครับ สวนข้าวโพด สวนข้าวโพดยายหยอง
อ่าไปทางเก็บอ่าเหมือน
แม่ของผมเองนะครับนี่มาอยู่สวนแม่มานี่ อยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถ้าแม่มันโทรหาแต่เมื่อวานน่ะว่ามาเอาข้าวโพดไปกินเด้อเพิ่นว่านะครับมันแก่แล้ว
เอาใส่กระสอบเลยบ่
มามาก่อนหน้านั้นก็อาทิตย์หนึ่งมันยังบ่ทันแก่นะครับ
เอาอันนั้นมันลงเอา
มาสุนี้แก่แล้วฟักใหญ่ๆเลยนะครับ
โมแมน
ก็สิตัดตัดแบบนี้เพราะว่า
เออเอาข้างนั้นเขา
เพราะว่ากันเพื่อเฮาสิได้เพื่อเฮาสิกินนะครับเพื่อสิกินหมดเนี่ยเฮาตัดไว้จังซี่มันสิบ่เหี่ยวนะครับเห็นว่ามันมีการนำแน่นี่การ บนรางเฮาคันเฮาบ่ต้องเฮาเอาแบบหักไปเลยนะคันหักไปเลยมันก็มันสิเหี่ยวมันสิเก็บได้บ่ดน เอาผมว่ามันเก็บความเก็บมันสิดนกว่ากันนะ มีความสดนำฝักใหญ่ๆก็ประมาณนี้นะครับมัน
พี่หยอง
ใหญ่สุดแล้วนะครับ
คนใส่เสื้อแค่แบบสีฟ้าเขา
นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับในดูผ้า มึง
เอาว่าจังได ตั้งไม่ว่า
แม่เพิ่นกำลังตัดอยู่
แบบหอมเลยอ่า
แต่ก่อนข่อยมาข่อยก็เห็นอยู่นี่ข่อยก็บ่ฮู้ว่าเป็นผักขะแยงนะ
อืมมันเป็นผักป่ะ
<laughs> แต่ก่อนน้ำบ่ทันเพิ่นบ่ทันได้ปล่อยน้ำมาใส่ ก็ย่างเหยียบไปแต่แถวนี้ไผสิฮู้ว่าเป็นผักขะแยงเนาะ
อ่าแห้งอ่าแห้ง
นี่ มันเป็นผักขะแยงแบบธรรมชาตินะครับนี่
เอาไปตากแดดให้มันแห้ง
โอ้สุดยอดเลยนี่หอมคัก
เอาไปตากแดดมันแห้ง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 หอมเนาะ
โอ้ เนี่ย บ่ฮู้ได้ว่าเป็นผักขะแยงนี่ถ้าแม่บ่บอกก็บ่ฮู้ แล้วอันใดหยังข้าวโพดบ่ แล้วอันหักแบบใด
ไปกันแหละ
หักกันซั่นเลยโอ้ย
บ่ต้องหักเด้อลูกเด้อบ่ต้องหัก
จะค่อยตัด คันมันหักออกมันสิอยู่ได้บ่ดน
ที่เต็ม
ลูกมันลูกมัน ลูกข้าวโพดเปิดเบิ่ง
หนึ่ง
มันมีเม็ดบ่
ขอให้
ถ้ามีเม็ดล่ะ
มันสิมีบ่ล่ะ
น้องหงเหมือนกัน
ครับรุ่นนี้ของเด็กน้อยของไลออนนี่ให้ไลออนกินนี่ตัวนี้
บ่กิน
สาวแม่กับลูกต้มที่สามดิ เพื่อที่ต้มซุปต้องเคี่ยวน้ำอีก
ไม่มีหรอก
บ่มีแม่นบ่
เสีย ไม่มีเหมือนกัน
คือผักน้อยแท้ตัวนั้น
ต้มใส่หม้อใหญ่บ่แม่
ว้าคือเก่า
ต้มใส่กะละมัง
กำลังเลย
อันนี้ก็ยังเอาก็บ่ได้ถิ่มนะครับตัวนี้
ลูกมันดี โอ้ยมีวะ
มีอยู่บ่
นี่
นั่นไง
นี่
เออ
เต็มหมด
ข้าวโพดอันนี้ต้องให้เรา
โคตรมันหน่อย
แล้วจัดการ
สวยสวยไปหน่อยหน่อย
ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อมาแล้ว เดี๋ยวหา
มาเดี๋ยวพาไปเบิ่งสวน เดี๋ยวพาเขาเบิ่งข้างใน
ต้นหน่อยก็มีนะ
มันเป็นพันธุ์อิหยังมา
อันนี้ข้าวโพดสองสี
โอ้สัญญาณบ่เสถียร
ข้าวโพดข้าวเหนียวอันนี้ข้าวโพดข้าวเหนียวสองสี
เป็นข้าวโพด ข้าวเหนียว ข้าวโพดข้าวเหนียวสองสีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวอย่างมาไว้นะอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังวะ
ไม่อะ
ใช้ตัวห้องแกแล้วหันไหม
ใส่ตัวเสร็จ
นั่นเดี๋ยวอันนี้
ตัวแกงหันนะ
นี่อยู่นี่
โอ้นี่
งามแห้งอ่ะ
อืม กำลังสวยเลย ข้าวโพดสองสี ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวสองสี อยู่ที่อำเภอกันทรมครับผมโอ้บแมน อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผมมามาจากอำเภอกันทรมวันนี้มาอยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นะครับมาดูสวนข้าวโพดของคุณแม่ นะคุณแม่ปลูกไว้ ครับ คุณแม่บอกว่า มาเอาข้าวโพดไปกินหน่อย ข้าวโพดมันใหญ่แล้วเพิ่นว่าแก่แล้ว เนี่ยเพิ่นกำลังสับอยู่ มีสับอยู่ บาดคอบ่เนาะใบเนาะ เขาเท่านี้นะครับอุ๊บ นี่นะครับ แม่กำลังตัดอยู่ ตัวนี้ตัดแล้วฝักใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มาทางที่จะฝังใหญ่
โอ้นะครับ โซนนี้มีแต่ ใหญ่เลยใหญ่กว่าที่ผมถืออีก อันนี้ว่าใหญ่แล้วนะครับเนี่ย โอ้ นี่นี่อุ้ย ของแท้เลยตัวนี้ <laughs> ฝักเดียวอยู่เลยนี่
โอ้
จัมโบ้เลยนะครับนี่โอ้ย
ตัวใหญ่แห่งเลย
ฝักใหญ่แห้งตัวนี้ ฝักนี้คือจัมโบ้เลยแล้วนี่
โอ้โหตัวนี้
นี่บู
ต้องเสริมมาเบิ้ง
นี่ โอ้ตัวนี้ออกแบบไง
แบบอันนี้โอ้แบบใหญ่ที่สุดนี่ลูกลูกเสือเบิ้งไก่ไก่เจ้าดิ
โอ้แม่นบ่
นี่
บูบ้านแก่อยู่ตัวนี้
นี่ตัวไง
ขันแก่แล้วอันหัวมันสิออกเหลืองๆ
ดี ดีเฮ้
โอ้โหนะครับนี่โซนนี้มีแต่ ฝักใหญ่ๆ โซนนี้มีแต่ฝักใหญ่ๆเลย โอ้มันถ้าเก็บมวนเนาะ พูด
ตัวนี้กำลังมวนเลย
ซับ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 เลย โอ้โซนนี้มีแต่ฝักใหญ่ๆ
นี่
พูด
โอ้โหตัวนี้
โอ้ย รับประกันเลยครับนี่โอ้ใหญ่แท้นะครับนี่
อุ้ยอ้วเอือเอือ
ออกสองเลยตัวนี้พี่ อันหนึ่งนี่อันหนึ่งนี่ตัวนี้ก็
อุ้ย
อื่นเสา
อุ้ยอุ้ย
สุดยอดนะครับ
อุ้ยตัวหน่อยก็มีอีกละ
จะ
เก็บอย่างไม่ดี
มาซอยเพิ่นเก็บน้ำมานี่นะครับเพิ่นว่ามันก็มีออเดอร์ของเพิ่นนำนะครับ อยู่ที่บ้านเดือ
ป้าป๋าไปเบิ่งของข่อย
บ้านเดือหมู่สี่
ว่าสีเทวะ
ตำบลผือใหญ่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
อืมสำคัญ
เด้อพี่น้อง
เดี๋ยวไปแกะออกก่อน
ตำบลผือ พี่น้องทางตำบลผือพี่น้องทางอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อยากได้ข้าวโพดนะครับ ฝักสวยๆงามๆไปกิน นะครับเผ็ดนังก็ได้ครับเผ็ดหวานก็แซ่บ นี่นะครับ ติดต่อมาบ้านน้องผือนะครับเด้อบ้านน้องผือตำบลผือใหญ่นะครับ ติดต่อบ้านยายหยองนะครับ ติดต่อมาหายายหยองเลยนะครับหรือ ติดต่อมาทาง แอดมินลั่นทุ่งสตูดิโอก็ได้นะครับ ช่วงนี้ออเดอร์กำลังเขายังคักเลยนะครับ เร็วนะครับ ไพศาไพศานี่อดเลยเลย สาอดเลยนะครับเนี่ย เหลือบหลายแล้วนะครับ ตัดไปสิหมดไรแล้วนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ยัง ตัวหน่อยฟักหน่อยบ่ตัวนี้
นี่
โอ้
นี่มัน
ใส่ถือไอ้ถือตัวนี้ให้เพิ่นเบิ่ง นี่แล้วอันข้าวโพด อันนี้เป็นตัวเล็กอันนี้สำหรับเอาไป เอาไปผัด
อันนี้เอาไปกิน
เออต้มอันนี้ต้มกินอันนี้ผัดเอาไปผัดใส่อะไรนะใส่หมูเห็นบ่
ใช่
อ่อนนี่ผัดใส่หมู มาเก็บข้าวโพดนะครับ อยู่ที่บ้านเดือตำบลผือใหญ่นะครับ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมมาเมื่อเช้านี้ครับ ผมมาจากกันทรลมนะครับ เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวสองสี แล้วอันยกขึ้นที่ไหนเพิ่นเบิ่งเออ สวยงามงามบ่
งาม
งามเนาะบอกว่าบ่อัน บอกบอกเพิ่นแหน่ ข้าวโพดผู้ใด
ข้าวโพดผู้ใด ข้าวโพดยี่หยอง
<laughs> บอก เอออยู่บ้านไหน
บ้านน้องผือ
บ้านน้องผือเนาะเออ ตอนนี้สวนสวนนี่อยู่บ้านเดือนะครับ
ลุงเสริมอยู่กับฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่กันทรารม ผมมามาอยู่มาเมื่อเช้านี้จากกันทรารม มาที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ ไปย่างไปด้านหน้าเลย
เดี๋ยวจะเอามาให้ลูกเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งลูกดู ให้สวยของลูก
เอ้า ถือกล้อง มาตัวนี้เดี๋ยวลุงจะถือถือกล้องเด้อ ถ่ายถ่ายลุงนั่นแหละเพื่อเก็บอัน เราก็ไปซอยเพิ่น อ่ามันเออ เดินมาเลย
นี่อยู่กันถล่ม กันถล่ม อยู่วัดบ้านเปีย
ฝุ่นไปยืนดูฝุ่นตั้งมาถือดี เราถือว่าไล่ตา
กุญแจรถมา
ตั้งมาถือดี เออ เอออยู่หันละตั้งไว้เออ
ลูกนั้นน่ะมันเกิดลูก
ตั้งไว้ถือดีๆอย่าขยับ กล่องมันสีลายเอ้ยกล่องมันสีม่วง
ตลาดอะคือ
เออบอกไปนั่มบอกเพื่อนไปนั่ม วันนี้มาเก็บข้าวโพด
นี่มาเก็บข้าวโพด
ครับ
ครับ
ของยายหยอง
ของยายหยอง
ข้าวโพดแก่แล้ว
ข้าวโพดเจแล้ว
ใครอยากได้ไหมครับ
ใครใหญ่บ้านนะครับ ใครอยากกินเมื่อ ใครอยากกินก็มาสวนครับ จากข้าวโพดนะครับ ไม่ไปไหน จะกลับก่อนเหรอ ไม่ไปเอารถมาเฉยๆ
เอาไปสั้นไหวเอาไปสั้นไหวในสร้างให้วันไหมไม่เป็นยังหรือจังเดียวมั้ง
อันนี้ลูกแรกในสวน
เดี๋ยวไปสั้นไหวในห้างเอารถมาเอาใส่รถไปเลย
มีใครอยากได้ข้าวโพดไหมครับ
อยากได้ครับ
ฝักใหญ่ๆเลย
นี่ครับ
เออ ฝักใหญ่ๆเลยนะครับ รับออเดอร์นะครับ
นู่นนะครับเขียนไปครับ ฮะ แซมบอกเงินไม่ถือ ฮะ ยังให้หนูถือ ของผม ของลูกเดียว
บ่ให้ดอก ยังล่ะ อันหนุ่มมาเป็นอยู่
อย่า
เอาไปยัง เอาไปปูนหมดเลยเหรอ
นี่นะ ดูใหญ่ด้วยครับ
เออนั่งขานั่งนี่ละเออ บอกไปนั่นที่ล่ะ
ยังมา ว่าลูกเสือเมนูดูแล้ว ลูกเสือมองหนูซื้อด้วย
ลองหมอนถือเบิ่ง
โอ้ก็พี่น้อง
เลยส่วนหมอลำใจกันลอยเราไปมาเลยได้
เราที่ละมัน เก็บข้าวโพด
ไม่มีใครหรือมันมีใครหรือนั่น
เออนี่นะผมนั่งนะ
นอนนอนนอนลงนอนลง
ผักง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปซับอีกทีนึงซับตัดออก นี่ไม่จะพักยังไง เป็นไงข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวโพดข้าวเหนียวสองสี เอาขึ้นรถทั้งนี้เลยบ่
เออ กินเลย
บ่ต้องซับบ่
ใส่เลยใส่เลยบ่ซักไปซักอยู่เฮือน
วันนี้เรามาเก็บข้าวโพดไปที่อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้กำลังเก็บข้าวโพดขึ้นรถ
เดี๋ยวลูก
เดี๋ยวมากินคุณตั้งหลัง
ฮะ
เอามากินคุณตั้งหลัง
ไม่ใช่แล้ว ขึ้นเลย
แล้วก็คืนได้หรอรถอ่ะ
เออ ขึ้นทางนี้
เอาพอเรียนรู้แล้วว่ามันเป็นคนไรสุด
ยืนทางนี้ เออยืน ฟังไม่พูด
ใช้พัก
สวัสดีครับ
ครับครับครับโอ้มารุ่นเลย
มาผมเจ้าครับ เอาข้าวโพด ข้าวโพด
กินบ่ได้ไงงัวเบิด โอ้เขาไป รอบดูเมื่อ เดี๋ยวมาดูเมื่อ ครับผม
อย่าเห็นให้มันถือกล่อง
ให้น้องน้องสลัด
มันฉลาดรับหรือเปล่า
เอาต้นไปใส่รถให้เราเล่ากัน เดี๋ยวไปหูงู
มันมีฟักงามๆเดินนะครับกำลังจะเอาเขาไปบ้าน กำลังจะเอาเข้าไปบ้านนะครับ ไปที่อำเภอกันทรารมเดินนะครับนี่เมื่อนี้เลยนะครับ รับออเดอร์อยู่เลยพี่น้องเด้อนะครับ อุดหนุนแอดมินน้ำแน่นะครับ
เดี๋ยวว่านั้นมาแล้วอันนั้นอะไร
ออเดอร์งัวเนาะ
ไม่
เดี๋ยว
ฉันไลฟ์สด
เอาวันนั้นปลุกไปนำเด้อเขาจะบู๊แบบโหดแบบเดี๋ยวฟังว่า ว่ามันมันสลบเหรอบ่ลูกเจ้า
ไม่ ไม่ ให้มันเห็นสวน ยกขึ้นยกขึ้น แล้วก็ยกขึ้นให้มันเห็นให้มันเห็นสวนยกเลี้ยวซ้ายไปช้าๆเอามา ช้าๆ
ไม่ได้กูถือ ไม่มันจะถือ เอามา
แป๊บนึงหนูอ่านอะไรทุกคนว่า
ยังก็ต้องอ่านอยู่เว้ย
มาต้องอ่านกูเสียเงินบอก
บอบอบ
ถือกล่องนิ่งๆนะจ๊ะ
เอาไปเอาไป
ถือกล่องนิ่ง
อ๋อ เฮ้ย เอาไปยังไง
เอาไปให้งัว ไปให้งัวให้ท่ายมืออื่นนั่นแน่
ได้ยินบ่
เดี๋ยวก่อนนะ
เอาตอนนี้เอาตอนนี้ไปปกสันเทิงเขาเดี๋ยวปุ้ยไปเอาของโพดเพื่อนยามาเถอะไป
มา มา คือแน่
ใจเย็นเดี๋ยวลุงให้ถือ
สีห้องไม่ยัง ห้องไม่ยังล่ะ
ค่อยๆมา ย่างมา
ย่างแล้วย่างแล้วย่างเลย
ถือนิ่งๆจ้ะ
กระทึ่งนี่นี่
อืม
นี่นะครับมีหมูอื้อพร้อมถือไปนิ่งๆนะครับนี่
เอาพ่อแม่สิ เอาพ่อ
สองลูกสวยๆ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวอย่าพา
ยกคนนี้ยกคนนี้
อันนี้คือฟักทองนะครับอื้อ
เออเออพ่อเลี้ยวเลี้ยว
อยู่ข้างสวนข้าวโพดนะครับนี่สวนข้าวโพด
บ่ต้องเลี้ยว
แล้วก็อยู่ข้างหน้าสวนข้าวโพดนี่เป็นหมูอื้อเพิ่นนะครับนี่
บ่ต้องเลี้ยวมันสวยงาม
ลูกสวยๆเลยนะครับอันนี้ไปแกงโอ้ เอาไปแกงเวทของหวานนะครับ
คุณย่างไปหาแม่แม่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมเอาไปอยู่สองลูกนะครับ ไปใส่กับแกงเนาะเห็ดแกงเห็ดหวานโอ้แซ่บนะครับ
แม่ก็บ่ทันได้สุกได้ลูกมันได้แก่ได้หนิ
เหนียวนะครับมันนะครับขนาดยังไม่ทันแก่แห้งนะนะครับต้นนี้ต้นนี้คือแก่แล้วนะครับ
น่ะน้อยนั่นก็ใหญ่
ตัวนี้แกอยู่เดี๋ยวนี้
เอาตัวนั้นนั่นบ่
นี่นี่ เห็นว่านี่ลูกนึง
มันสีเหลืองเหลืองมันแก่
โอ้ต้นนี้ใหญ่เว้ยต้นนี้
แก่แสบ
นี่มีทางไตอีกอยู่นะ
เออ
ทางไตยัง
กล้องมาดูหน่อยกล้อง
เนี่ย
เออ นี่ลูกโตๆสวยๆเลย
แม่สิเคยยากบ่แม่บ่ฮู้ยากนำหมู่เด้
กล้องถือนิ่งๆคนดูเขาจะ ไม่ลายตาเขา เราต้องถือนิ่งๆเออนี่ ไปนู่นถือน้ำปลา นะ นี่สองลูก
คุณนึงก็ยิ่งปืนอยู่
นี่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  อีกสองลูกนะครับ
นี่อีกสองลูก สวยๆมาทางนี้เลยถ่ายตรงนี้
นั่นนี่ขั้นตนนขั้นดาวกระจายนั่นแสบมากแห้งได้นี่
เออ ถ่ายมา เออนี่
ขั้นต้นละขั้นต้นนึงขั้น
ตัวนี้เราที่มันแสบๆนี่เนาะ
เนี่ยอันอันไหนเฮ็ดของหวานแซ่บหน่อยไหน
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เหนียวเหนียวมัน
อ๋อ
ตัวนี้ดาวกระจายแม่ว่า
อันนี้พันธุ์นี้ดาวกระจาย อันนี้พันธุ์อย่างข้างคก
แม่บ่ได้แม่บ่ได้ปลูกพันธุ์ข้างโคกบ่
อันนี้พันธุ์ข้างคกคุณล่ะผิวมันจะขึ้นแล้วข้างคก เห็นบอเบิ่งผิว
โอ้
มันจะคล้ายๆคางคกนะครับ
ตัวนี้มันสิผิวเรียบ ผิวเรียบ
ส่วนเนี้ยผิวมันจะเรียบ เป็นดาวกระจายนั่นพันธุ์นี่พันธุ์ดาวกระจาย
สีมัน
สีก็สีออกแบบพื้นดาวกระจายนั่นบอล
หน่วยหน่วยที่เจ้าว่าสิให้ตัวนี้เฮ็ดของหวานเจ้าแซ่บแฮง
ที่สวยนะ
จัดเลยมื้ออื่น
อันเนี้ยพันธุ์คางคก
เนาะ อ่ะ ซื้อนุ่มแมวมาใส่
อันนี้จะหนา
อ่ะมื้อนั้นที่ข้อยเอาไปให้เจ้านั่น
ใหญ่ดิพันข้างโคก
หนาเหลือง
แต่ใส่นุ่มก็ได้สั่นข่อยไปให้
มันสิใหญ่พันข้างโคก
เหลืองเข้มอันนี้จะเหลืองอ่อนๆ
เห็นบ่
สีเหลืองอ่อนๆ
บ่สุกปานใด
เอาตัวไหน
สวยงาม
เอาหน่วยน่ะหน่วยที่เจ้าเอาอยู่
นี่นะ
มันบอก
บ่นอนตะหนาเอาเลยเออ
เนี่ยเออนี่
เออ
เฮ็ดของหวานแซ่บ
เออแมนยังไง
ของเราสามหน่วย
ไปขึ้นรถ
อ่ะเพราะว่าผ้าผ้าลุงเสริมไปเอาแตงโมอยู่
ขึ้นรถเลยนะครับ
อยู่เฮือนเลยวะ
มาเรียบร้อย
จะซาก่อนจะซา
เอา ลบ
อย่าฟ้าวจะซา
ค่อยๆไปเบิ่งมันหลับบ่
ถือนี่ ถือนิ่งๆนิ่งๆตากล้องนิ่งๆนี่ ถือนี่ถือนี่เออส่องมาข้างบนนี่
นิ่งๆ นี่แหละคนที่บ่เป็น ย่างซาซาโอ้ยสิเผาพี่จ้าให้มันของมันสิบ่
นี่นี่ ระวังมีดเด้อ
ทายเขาบอกแน่
กด
เขาบอก
นี่ง่ายนะ
หยุดหยุดหยุดยกยกสูงสูง เปรียบหนึ่งไอเซียนเขาไปใกล้ๆได้ละ
เอาไปล้างมืออยู่เฮือนคนบ่ฮู้บ่ฮู้ว่านางหยัง
มา
เนี่ยคนจ้อง
พอมีทักมาแล้วนะครับ
ตัวนี้มาในไทย
โอเคแล้วก็จะปิดไลน์แล้วนะครับเดี๋ยวจะ เดินทางกลับแล้วนะครับเต็มคันรถแล้ว
มันจะถล่มเลย แล้ว
รับออเดอร์โอเคนะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวส่งให้เด้อนะครับหอดบานห้องพุ่นละ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็หลายเติบไปด้วยนี่ อ่ะนะครับ
เอาหัวสตาร์ท เร็วๆลูกเจ้าอยู่ไหน
ไปเดินทางแล้วนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับพี่น้อง พอกันนะครับแรงนี่ไหลโซตอนนะครับปล่อยว่ายักษ์เด้อ ขอบคุณครับ ขึ้นหมดทุกคน